เฮ้ย เฮ้ยหันไว้หันไว้ ปาฏิหาริย์นะ <laughs> น่าจะนำไปพี่เกต นำหมัดหนึ่งเพ่สวย โอ้ยพุ่งแบบพอเอ้ย ไอ้เหี้ยนี่
อยู่ดีๆไม่ชอบเป็นคนที่รอดไปหลุดในกองสนิทที่พ้นหรือเส้นแล้วช่องมันคงต้องหลบไปอยู่ในโลกพวกกูยังวิ่งกันทูเดอะท็อปมาจากขี้ปากให้กลายเป็นกอนผู้ใดที่มองอยู่วันในกองกูใช้ฮิปฮอปให้กลายเป็นทองอยู่ดีๆไม่ชอบเป็นคนที่รอดไปหลุดในกองสนิทที่พ้นหรือเส้นแล้วช่องมันคงต้องหลบไปอยู่ในโลกพวกกูยังวิ่งกันทูเดอะท็อปมาจากขี้ปากให้กลายเป็นกอนผู้ใดที่มองอยู่วันในกองกูใช้ฮิปฮอปให้กลายเป็นทองจะเปลี่ยนกี่ยุคสมัย เอ็ม ซี สว่างก็ยังคงเต็มตลาดจะกวาดที่กุยถวายแต่มันขยายออกไปเพราะคุยขยะถุยไอสัตว์บุกสวะแสบและคันมันยุงมากัดเดินบ้านที่ได้ทางขาดจริงไอ้กาอย่ามึงจะลุกมาปะไอ้ผักที่คอมึงห้อยก็ของจริงแต่ทำมันยิงไม่เข้ามังได้แคบทุกวันจนหลอนตีนแค่บารมีได้เล่าซ้ำไปก้าววัดอังสิทธิ์กันเป็นบอลพอเกมร้อนหาวหนักไอ้สัตว์ก็หยิบประเด็นร้อนมาเคมน้องบอกแล้วมันจะขายมึงกินเพื่อนจริงหรือเพื่อนตายกันเป็นสหายลืมตีนหยิบมีดที่เรียกประกาศขึ้นมาตวัดเพื่อสู้กับปืนที่เรียกศรัทธามาทุกสมัยคือยิง yeah อยู่ดีๆไม่ชอบเป็นคนที่รอดไปหลุดในกองสนิทที่พ้นหรือเส้นแล้วช่องมันคงต้องหลบไปอยู่ในโลกพวกกูยังวิ่งกันทูเดอะท็อปมาจากขี้ปากให้กลายเป็นกอนผู้ใดที่มองอยู่วันในกองกูใช้ฮิปฮอปให้กลายเป็นทองอยู่ดีๆไม่ชอบเป็นคนที่รอดไปหลุดในกองสนิทที่พ้นหรือเส้นแล้วช่องมันคงต้องหลบไปอยู่ในโลกพวกกูยังวิ่งกันทูเดอะท็อปมาจากขี้ปากให้กลายเป็นกอนผู้ใดที่มองอยู่วันในกองกูใช้ฮิปฮอปให้กลายเป็นทองออกไปแรปหรือไปรบอยู่ใจทั้งในราตรีบอกแม่ว่าจะกลับสุดท้ายก็ตายคาตีนชอบใช้กำลังปกป้องศักดิ์ศรีไม่ลองสมัครลงใจแดนมันคนละเผ่าพวกกูใช้แล้วมันก่อนมาจับมันลายแทงกูคือนักเดินทางที่ผ่านเส้นทางเพิงพัดและมันคือทางเดินลับตอนพวกกูนักเติมยาทุกวันต้องคัดระบุสายในบาร์แล้วกูต้องเลือกให้ถูกระหว่างเอาศพมากองเธอก็จุดหมายปลายทางคนมองในทางกันแหละตอนที่กูใส่โพไว้จะแอบชั้นสิบชั้นร้อยชั้นพันกูถามมันเล็กเป็นโชว์ไหมฟาดเทปผสมสไปในแคปกระโปรงที่โป๊ไปก็ธรรมดาแค่แค่เป็นแม่กูเลยไม่แพ้คลิปตัวไหนเล็กเรื่องก็กูจะมองก็ฝุ่นที่ตีนกูมีสีละอองจะทุลีมามุกเส้นไปลุมยิงจริงใจว่าตัวมึงเหนือใต้ลานในทางกูไล่ล่าในบาร์มาจุกที่ตีนกูทีดีๆไม่ชอบเป็นคนที่รอดไปหลุดในกองสนิทที่พ้นหรือเส้นแล้วช่องมันคงต้องหลบไปอยู่ในโลกพวกกูยังวิ่งกันทูเดอะท็อปมาจากขี้ปากให้กลายเป็นกอนผู้ใดที่มองอยู่วันในกองกูใช้ฮิปฮอปให้กลายเป็นทองอยู่ดีๆไม่ชอบเป็นคนที่รอดไปหลุดในกองสนิทที่พ้นหรือเส้น